แฮชแท็กสุกี้นันดาพิมพ์ข้อความส่งเธอวิไป ความรู้สึกรุ่มร้อนในอกที่ตัวฉันมีแอบชอบเธออยู่นะแต่เธอไม่รู้เลย
อยากเห็นลอยทะเลจัง รอก่อนนะคะ ยังไม่ได้เต้นเลย เพราะว่าหนูรอใส่ชุดแซบๆแล้วเดี๋ยวจะเต้นให้ แต่ว่าคือตอนแรกทุกคนหนูจะบอกว่าหนูอ่ะ อันนี้บ่น อันนี้บ่น อันนี้บ่นมากๆ บ่นมากๆ แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนทำนะคะ คือหนูอ่ะจะเต้นแล้ว เพราะว่ามีหลายคนแบบอยากให้เต้นใช่ไหมหนูก็อยากเต้น หนูก็แบบจริงๆคือหนูอยากเต้นนานแล้วแหละ แต่ว่าแบบคือหนูยังไม่ได้แกะท่าเต้นนู่นนี่ใช่ไหมหนูก็อยากเต้นแล้วแหละ แต่ว่าคือมีคนแท็ก story หนูมาว่าเต้นลอยทะเลได้ไหม ถ้าไม่เต้นจะไม่ตามแล้ว อันนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ยอม อันนี้คือห้ามพิมพ์แบบนี้กับใครไม่ว่าจะกับหนูหรือกับใครก็ตาม เพราะพอพี่พิมพ์แบบนี้ปุ๊บแล้วหนูอะความอยากเต้นมาลดน้อยลงแล้วกัน ที่พี่ๆคนที่เขาขอแบบปกติขอหนูมา หนูก็แบบอยากเต้นไง แต่ว่าพอพูดแบบนี้ปุ๊บอะหนูก็ไม่กล้าแบบหนูก็ไม่อยากเต้น เพราะว่าถ้าหนูเต้นแล้วเหมือนก็กลายเป็นว่าหนูเอาใจพี่ที่พี่มาพูดแบบนี้กับหนูใช่ไหม แต่ว่าไม่เป็นไรหนูก็เต้นอยู่ดีแหละ <laughs> แต่หนูจะบอกว่าหนูไม่ได้เอาใจพี่นะคะ หนูเต้นเพราะหนูอยากเต้น ใครที่ไปดูโรดโชว์วันเสาร์มาเป็นยังไงบ้าง คือน้องพาวรู้สึกว่าแบบ คือน้องพาวอะพลาดเยอะเหมือนกันใช่ไหม คือก็รู้สึกเสียใจที่แบบว่ารู้สึกตัวเองเก่งๆ แบบว่าดูไม่ใส่แบบ คือใส่สุดเท่าที่ตัวเองจะใส่ได้ตอนนั้น แต่ก็รู้สึกว่าแบบน่าจะทำได้ดีกว่านี้ แต่ว่าเฮ้ย มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่แบบพอมานั่งดูแฟนแคมหรือนั่งดูแบบรวมๆ ก็รู้สึกว่าเรารู้ว่าเราต้องแก้ตรงไหนอะไรเงี้ย ครั้งต่อไปก็คือมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆทุกคน ครั้งต่อไปน้องพาวจะเป็นโรดโชว์ที่เจ๋งขึ้นเรื่อยๆ หนูแบบว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ฝึกร้องเพลงเยอะมาก เพราะว่าต้องอัดเสียงด้วยอะไรด้วยใช่ไหม ก็แบบได้ร้องเพลงสไตล์ใหม่ๆ ที่แบบที่ไม่ได้ร้องด้วยทุกคน ชอบเพลงไหนสุดในโรดโชว์ที่ผ่านมาอุ้ยทุกคนหนูจะเล่าให้ฟัง คืออันนี้อาจจะเป็นการแฉตัวเอง <laughs> แต่คือหนูอะชอบเพลงซาโยนาระคอมากใช่ไหมคะ ตั้งแต่ตอนที่เป็นของ AKB48 แล้วคือทุกคนตอนที่เพลงซาโยมาหนูแบบเสียใจมาก คือทุกคนคือหนูอะตอนนั้นใช่ไหมคะที่ทุกคนรู้ว่าคือหนูสมัครรุ่น 3 ด้วยใช่ไหมคะ แล้วคือหนูอะป่วยก็เลยแบบไม่ได้มาออดิชั่นอะไรเงี้ย แล้วหนูก็เลยแบบเหมือนมันก็แบบเสียใจที่แบบไม่ได้เป็นรุ่น 3อะไรเงี้ย แล้วพอรุ่น 3 เข้ามาแล้วมันก็มีซาโยนาระคอเข้ามาพอดี แล้วตอนนั้นอะเซม 32 คนอะหนูก็แบบเสียใจมาก เพราะว่าคือหนูชอบเพลงนี้มาก แล้วมันก็ดูเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยถ้าเราได้เป็นแล้วอะเราอาจจะติดเซมก็ได้ คือหนูก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะติดหรือไม่ติดก็ได้ แต่คือคนมันตั้งเยอะตั้ง 32 ใช่ไหมหนูก็คิดว่าแบบเราอาจจะติดเซมก็ได้นะ แล้วเป็นเพลงที่เราชอบมากๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนที่ MV ออกมาทุกคน หนูนั่งดูอยู่ในทีวี นั่งดูแบบว่าเปิดทีวีเลยใหญ่มาก แล้วหนูก็ร้องไห้ทุกคน <laughs> ตลกมากคือหนูนั่งดูแล้วหนูก็ร้องไห้ว่าหนูเสียใจ <laughs> หนูเสียใจคือหนูอะคือความรู้สึกมันแบบถ้าเราได้เป็น BNK ตอนนั้นแล้วเราอาจจะติดซิมก็ได้ไงเพลงที่เราชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันมาตอนที่เรายังไม่ได้เป็น BNK อย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าแบบเนี่ยเราแบบไม่ได้ติดซิมอะอะไรอย่างเงี้ยเสียใจมากนั่งดูแล้วร้องไห้ทุกคน แล้วก็ได้เต้นซายโยแล้วแต่กลายเป็นว่าหนูเต้นผิดฉ่ำเลยคือพอรอบแรกหนูเต้นผิดใช่ไหมคือหนูหมุนผิดทางคือพอหนูหมุนผิดทางรอบแรกปุ๊บอะแล้วหนูก็หมุนผิดตลอดไป <laughs> หมุนผิดทั้งหมด <laughs> หนูก็เลยแบบเสียใจนิดหน่อยที่ทำซายโยไม่ค่อยดีแต่ก็หนูชอบเพลงนี้มากเล่าบรรยากาศอัดเสียงเมื่อวานหน่อย <laughs> ทุกคน คือแบบมันยังไงดีอะเล่าอันนึงได้คือมันจะมีท่อนที่แบบค่อนข้างที่จะเซ็กซี่ใช่ไหมแล้วแบบอันนี้น่าจะ spoil เป็นการ spoil ไปก่อนแล้วกันเป็นการ spoil ก็คือหนูอะร้องคู่เพื่อนอะหนูร้องคู่เพื่อนแล้วแบบแล้วคือมันแบบต้องบิวอารมณ์มากให้มันดูแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ยแล้วคือครูก็เลย <laughs> ปิดไฟแล้วก็เปิดไฟสีแดง <laughs> ครูก็เลยปิดไฟแล้วก็เปิดไฟสีแดงให้ก็คือเพื่อบิวอารมณ์คือมีไหมคือหนูถ่ายไปด้วยอะแต่ว่าแบบมันจะติดครูอะดิแต่ว่านิดนึงคือตลกมากตลกมากคือปิดไฟ <laughs> แล้วก็ คือครูปิดไฟให้แล้วก็คือเปิดไฟสีแดงไว้ด้วยซ้ำอะคือเปิดไฟสีแดงแล้วก็ปิดไฟ <laughs> เปิดไฟสีแดงไว้ตลกมากคือ ต้องการบิวให้ดูแบบว่าให้ energy sexy ออกมาให้ได้อะ <laughs> น้องพาวแซ่บทำใจไม่ได้ต้องทำใจนะคะเพราะว่ามันบิวขึ้น <laughs> มันบิวขึ้นมันบิวขึ้นมากทุกคนคือฟังแล้วแบบจักกะจี้หูเลยขนาดครูแบบคือร้องไปเสร็จแล้วครูก็บอกว่ามันจักกะจี้มากครูยังแบบวู้เลยทุกคนรอดูเลยรอฟังเลยนะคะว่ามันจะขนาดไหนครูทำถึงนี่แหละทุกคนมันทำถึงมากแบบทำถึงอะทุกคนรอดูเลยมันถึงสุดห้องแดงเพิ่มความเร่าร้อนแบบพี่แพนด้าใช่สร้างบรรยากาศใช่เป็นการสร้างบรรยากาศมากบิวสุดๆต้องทำใจแล้วน้องพาวร่างแซ่บน้องพาวเซ็กซี่หรอคือมันก็ต้องตามอารมณ์ของเพลงแล้วก็แบบคือมันต้องแบบไปตามนั้นไงแล้วคือท่อนมันก็จะแบบแซ่บนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย น้องพาวยังเด็กอยู่เลยยังเด็กเล็กอะไรทุกคนอายุหนูแบบคือทุกคนในกากากาทุกคนลองดูว่าแบบคือจริงๆแล้วอะ <laughs> คนที่อายุมากกว่าหนูอะ <laughs> มีแค่แนวกับพี่หยีที่เกิดก่อนที่เกิดปีก่อนหนูคือที่เกิด01อะมีแค่แนวกับพี่หยีแล้วก็เป็นคนเท่ากันคือ02ที่หนูก็แค่เรียกพี่ไปงั้นก็คืออย่างพี่เอิร์ธอะไรเงี้ยที่เหลือเด็กกว่าหนูหมดเลยที่เหลือเด็กกว่าหนูทั้งหมด <laughs> คือเมื่อวานอะหนูนั่งเถียงกับครูตอนอัดเสียงใช่ไหมตอนอัดเสียงแล้วครูก็บอกว่าทำไมเมจิไม่ได้อยู่เพลงนี้หนูก็บอกว่าน้องยังอายุไม่ถึงเอ้ยน้องยังอายุไม่ถึงเลยครูแล้วครูบอกว่าหรอจริงหรออะไรอย่างเงี้ยทำไมน้องอายุเท่าไหร่หนูก็เลยบอกว่าน้องอายุเท่า Saonoi ครูก็แบบ <laughs> ครูไม่เชื่อว่าเมจิอายุเท่า Saonoi แล้วครูก็ไม่เชื่อว่าหนูโตกว่าข้าวฟ่างวันหนึ่ง ทุกคนงงมาก คือครูไม่เชื่อ ครูไม่เชื่อว่าหนูอายุมากกว่าข้าวฟ่าง แล้วก็หนูอายุมากกว่าเกต แล้วหนูก็อายุมากกว่าพีคด้วย ครูไม่เชื่อ <laughs> เท่าแค่3 ขวบ ทุกคน ปีนี้หนู23นะ <laughs> ปีนี้หนูจะ23แล้ว ใช่แนวต่อมายายีต่อมา Neen ต่อมาหนู ไม่พี่เอิร์ธก่อน พี่เอิร์ธก่อน แล้วค่อยหนู คือทุกคนพี่เอิร์ธอะเกิดก่อนหนูไม่กี่เดือน หนูก็เรียกพี่เอิร์ธ <laughs> หนูเรียกพี่เอิร์ธแล้วหนูก็เรียกพี่ฮูปด้วย หนูไม่ยอมหรอก เกิดเดือนก่อนหนูก็จะเรียกพี่ แล้ว Neen ทำไมไม่เรียกพี่ Neen เนาะไม่เอาอ่ะ มันแปลก ไม่เอาไม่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  no แนวหนูก็ไม่เรียกพี่เพราะว่าแนวไม่ให้เรียกพี่นะคะ แนวให้เรียกแนว <laughs> เพื่อที่จะได้ดูอายุเท่ากัน ก็เลยเรียกแนว แต่ก็เรียกพี่แนวบ้างบางครั้ง Neen เกิดก่อนฮูปด้วยซ้ำแต่ Neen เรียกพี่ฮูปเหมือนกัน <laughs> คือมันเป็นยศจริงๆแล้วอะคือมันเป็นชื่อคำว่าพี่ฮูปอะมันเป็นชื่อ มันไม่ใช่แบบว่าเกิดก่อนแล้วเป็นพี่อะไรเงี้ย แต่มันเป็นชื่อพี่ฮูป <laughs> เป็นชื่อ เห็นชุดเซมหรือยังชอบไหม เห็นแบบว่ายังไม่เห็นแบบเต็มเต็มอะแบบว่ายังไม่เห็นแบบที่มันเป็น complete 100%ก็เลย ยังไม่รู้ว่าจะชอบไหมอะเรียกพี่ Sindy <laughs> ไม่เรียกไม่เอาคือทุกคนหนูชอบ Sindy หนูชอบ Sindy ใส่ชุดนักเรียนมาก คือเวลา Sindy ใส่ชุดนักเรียนมาหนูก็จะเดินไปแล้วก็ว้า Sindy ยังเด็กอยู่มากแล้ว Sindy ก็แบบหนูยังเด็กพี่คิดว่าหนูอายุเท่าไหร่เออ Sindy ยังเด็กอยู่มากเลยหนูก็จะพูดกับ Sindy อย่างนี้ตลอดไป <laughs> หนูชอบ Sindy อะทุกคนคือแบบ Sindy มันชอบแบบคือยังไงดีอะมันดื้ออะทุกคนแต่มันน่ารักมากมันแบบ มันน่าหมั่นเขี้ยวอะมันแบบ ใช่ Sindy มันนุกนับ Sindy มันน่ารักใช่มันแบบมันน่าหมั่นไส้มันแบบอย่างเงี้ยอยากหยุมอะมันแบบ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมีtheater ด้วยนะคะ โหลดเลย iAM48 Application.